น้องเลบอนครับ
ครับ
มีเพื่อนๆ FC ขอมาอยากให้น้องเลบอนเนี่ยแก้รูบิกเป็นรูปธงชาติอินโดนีเซียครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
ขอมาเยอะมากไม่ว่าจะเป็นนี่น้องดานานี น้องเมธาสิทธิ์น้องกัญญาการ น้องศักดา น้องไก่กา น้องนาวา น้องแซม น้องนันทิวา น้องไอดอล RUOK HGG น้องสตรีมฟรีไฟและประเทศโปแลนด์ยังมีน้องคณพัฒน์ภูดานุนะครับทำได้ไหม
ได้ครับ
จัดไป
นี่นะครับทุกคน เสร็จแล้วครับ
ฮะ
เสร็จ
ประเทศอินโดทำง่ายแค่นี้เองเหรอ
นี่ครับ
เฮ้ยง่ายขนาดนี้เลย
ใช่ครับ
แล้วโปแลนด์อ่ะ
แค่นี้ครับ
โอ้โห
วันหลังขอยากๆหน่อยนะ
ถ้ายากๆทำได้หมดเลยครับ
ไม่ก็ต้องดูก่อน
เราจะพูดทำไมอ่ะ
พูดให้มันที่บางประเทศมันก็ยากเกิน
อ๋อยากเกิน
มีเพื่อนๆหลายคนเนี่ยถามมาว่าผมซื้อรูบิกจาก ร้านไหนนะครับก็คือร้านคิวคิวนั่นเองครับ
อ๋อคิวๆเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนี้เนาะ
ใช่ครับ
โอเคใครอยากทำประเทศอะไรก็บอกมานะครับบ๊ายบาย
ครับ